ต่อไปเรามาพิจารณากราฟของฟังก์ชันต่อไปนี้นะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนดูในกราฟเนี่ยจะเห็นว่านะคะบางช่วงของกราฟฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันลด อย่างเช่นช่วงแรกเลยนะคะ ดูตามแนวเมาส์ที่ครูชี้นะคะ จะเห็นว่าช่วงนี้ฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันลด ไปเรื่อยๆ ในช่วงนี้ฟังก์ชันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ลดแล้วก็เพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นจากกราฟจะเห็นได้ว่าในบางช่วงฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันลด และในบางช่วงฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ในการพิจารณาว่าฟังก์ชันที่กำหนดให้เนี่ยเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดบนช่วงใดบ้างนั้นนะคะ นอกจากเราจะพิจารณาจากค่าของฟังก์ชันณจุดสองจุดแล้ว เราอาจจะทำได้โดยการพิจารณาความชันของเส้นสัมผัสโค้งได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งความชันของเส้นสัมผัสโค้งก็คือ f prime x นั่นเองนะคะ ดังทฤษฎีบทต่อไปนี้ ทฤษฎีบทนี้คือทฤษฎีบทที่หนึ่งบอกว่าให้ f เป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ได้บนช่วง a เป็นสับเซตของโดเมนของ f นะคะ ถ้า f prime x น้อยกว่าศูนย์สำหรับทุก x ในช่วง a แล้ว f จะเป็นฟังก์ชันลดบนช่วง a และถ้า f prime x มากกว่าศูนย์สำหรับทุก x ในช่วง a แล้วนะคะ f จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วง a นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทฤษฎีบทนี้เนี่ยจะช่วยให้เราพิจารณาว่าฟังก์ชันใดเป็นฟังก์ชันลด และฟังก์ชันใดเป็นฟังก์ชันเพิ่ม โดยดูจากความชันของเส้นสัมผัสโค้ง หรือดูจาก f prime x นั่นเองนะคะ ถ้าเราดู f prime x แล้วมันน้อยกว่าศูนย์แปลว่าฟังก์ชันนั้นเป็นฟังก์ชันลด และถ้า f prime x มากกว่าศูนย์แปลว่าฟังก์ชันนั้นเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ครูคิดว่าทฤษฎีบทนี้จะช่วยเราในการพิจารณาว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม หรือฟังก์ชันลดได้มากเลยทีเดียวนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะนักเรียน